รีวิวโน้ตบุ๊ค Nec นะคะ อาการเปิดติดนะคะ ไฟขึ้นแต่ว่าภาพไม่ขึ้นนะคะ ตัวนี้เป็นโน้ตบุ๊ค Nec นะคะ รุ่น Versa Pro นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการแก้ไขเบื้องต้นกันนะคะ ว่าทำยังไงอาการเปิดติดนะคะ เครื่องคือเปิดติดแต่ว่าทำไมภาพถึงไม่ขึ้นนะคะ แบตหมดไหมนะอาการนี้จะไม่ได้เป็นที่แบตนะคะ แบตเตอรี่ตรงนี้ใช้งานได้นะคะ ตรงนี้เพราะว่าเครื่องสามารถเปิดได้แต่ว่าจอไม่ขึ้นภาพนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวมาดูวิธีการแก้ไขเบื้องต้นกันว่าแก้ไขยังไงนะคะ ตรงนี้เบื้องต้นก่อนนะคะ อันดับแรกวิธีการแก้ไขเบื้องต้นให้ลูกค้าปิดเครื่องให้สนิทนะคะ จนกว่าไฟจะดับหมดนะคะ ตัวนี้จากนั้นพลิกกลับไปที่ด้านหลังเครื่องให้ลูกค้าทำการถอดแบตออกก่อนนะคะ ตัวนี้เผื่อว่ามีไฟค้างอยู่นะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะทำการถอดแบตนะคะ ตรงนี้ก็นะคะปลดสวิตช์นะคะ ตรงนี้แล้วก็ทำการถอดแบตนะคะ ใครที่อาจจะมีเปิดงานหรือว่าบางทีมีไฟอะไรค้างอยู่นะคะ ก็ให้ลูกค้าทำการนะคะถอดแบตออกมาก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะแกะอะไรข้างในเครื่องนะคะ ตรงนี้จากนั้นให้ลูกค้าทำการนะคะ ตัวนี้แกะน็อตนะคะ เพราะว่าอาการนี้ก็จะอันดับแรกเลยนะคะสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นที่แรมนะคะ เราจะต้องไปดูแรมก่อนว่าตัวแรมขยับไหมหรือว่าติดฝุ่นหรือเปล่านะคะ ถึงทำให้เครื่องเปิดติดแต่ว่าไม่ขึ้นภาพนะคะ ตัวนี้อย่างรุ่นนี้ก็จะมีน็อตอยู่1นะคะ2 3นะคะ4 5 6 ที่นะคะ ตัวนี้มีน็อตอยู่ 6 ที่นะคะ ด้านข้าง 3 ค่ะ ตรงกลางมี2นะคะ ตรงนี้แล้วก็มุมมีอีก1นะคะ ทั้งหมดจะมี 6 ตัวนะคะ ตรงนี้ตัวเครื่องค่ะเขาจะมีนะคะมุมเครื่องให้แกะฝาตรงนี้นะคะ แกะฝาดึงออกแบบนี้หลังจากที่ลูกค้านะคะ ตรงนี้นะแกะน็อตเสร็จแล้วนะคะฝาก็จะดึงขึ้นได้เลยแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแรมอยู่อาการที่ทำให้เครื่องเปิดติดแต่ไม่ขึ้นภาพนะคะ ตัวนี้นะคะสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นที่ตัวนี้นะคะ ตัวแรมนะคะ ตัวนี้วิธีการแก้ไขง่ายๆเบื้องต้นนะอาจจะมีฝุ่นติดอยู่ที่ขอบแผ่นทองนะคะ ตัวนี้ก็นะทำการนะตัวนี้ดึงด้านข้างออกนะคะ แกะที่ด้านข้างตัวนี้ดึงออกแบบนี้นะคะ จากนั้นแรมก็จะเด้งขึ้นมานะคะ ตรงนี้นะหยิบขึ้นมาได้เลยนะคะ มี 2 ตัวนะคะ บางรุ่นก็จะมีตัวเดียวนะคะ แล้วแต่เครื่องนะคะ ตัวนี้ทำการเอาขึ้นมาแบบนี้ จากนั้นเราใช้ผ้าสะอาดนะคะผ้าแห้งนะคะนี้เช็ดที่แผ่นทอง หรือถ้าเกิดใครที่มียางลบนะคะ ตรงนี้ก็สามารถใช้ยางลบนะคะ ตัวนี้เอามาขัดได้นะคะ ตัวนี้เอายางลบมาถูถูที่แผ่นทองได้นะคะ เพราะว่าบางทีอาจจะมีฝุ่นเกาะอยู่ หรือว่าบางทีถ้าเกิดใครที่สั่งสินค้านะคะ เป็นทางไกลก็อาจจะทำให้เกิดจากแรงกระแทกหรือว่าแรงขนส่งนะคะ ตรงนี้ก็อาจจะทำให้ตัวแรมนะคะ ตัวนี้ขยับนะคะ ตรงนี้ก็มาดูตรงนี้นะคะ วิธีการใส่เขาจะมีเขี้ยวแบบนี้นะคะ ก็เอาเขี้ยวลงไปให้ตรงนะคะ ตัวเครื่องเขาก็จะมีเขี้ยวอยู่แบบนี้นะคะ ตัวนี้ใส่เข้าไปให้ตรงนะคะ ตรงนี้ใส่ให้ไปให้ตรงล็อกแบบนี้ จากนั้นกดนอนลงไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเด้งเข้าล็อกเหมือนเดิม ดูที่เขี้ยวนะคะ ตรงนี้เอาใส่เข้าไปค่ะ วางให้ตรงนะคะ ตรงนี้วางให้ตรงนะคะ ดันเข้าไปข้างในนะคะ ให้สุดนะคะ ตรงนี้ดันเข้าไปข้างในให้สุด สังเกตที่เขี้ยวนะคะ ถ้าเกิดดันเข้าไปแล้วนะคะ เขี้ยวก็คือจะยาวออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นก็เอานอนลงไปก็จะทำการล็อกเครื่องนะคะ จากนั้นทำการเปิดเครื่องใหม่ หลังจากที่เราได้ใส่แรมเข้าไปแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบว่าเครื่องสามารถเปิดติดแล้วใช้งานได้หรือยังหลังจากการแก้ไขเบื้องต้นนะคะ ตัวนี้เราจะยังไม่ปิดฝาเลยทันทีนะคะแล้วก็จะยังไม่ใส่แบตทันทีนะคะ เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าตัวเครื่องจะใช้งานได้แล้วหรือยังนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเรามาลองโดยการนะคะต่อสายชาร์จก่อนนะคะ ตรงนี้ไฟสถานะไฟก็ขึ้นแบบนี้นะคะ เปิดเครื่องนะคะ ตัวนี้เมื่อกี้นี้จะยังไม่มีสถานะไฟแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ขึ้นเปิดใช้งานได้ปกตินะคะ รอเข้า Windows นะคะอาการนี้เป็นอาการแก้ไขเพียงเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ หากทำแล้ว ไม่สามารถใช้งานได้อาจจะต้องดูว่าเป็นที่ตัวแรมของลูกค้า หรือว่าเป็นที่ตัวเครื่องของลูกค้าหรือเปล่านะคะ ตรงนี้หากใครที่ไม่เชี่ยวชาญก็แนะนำให้ไปที่ร้านนะคะ หรือว่าปรึกษาที่ร้านก่อนนะคะ ตรงนี้เครื่องนะคะเปิดติดใช้งานได้ปกติแล้วนะคะ หลังจากการแก้ไขเบื้องต้นอาการเปิดติดไม่ขึ้นภาพ แก้ไขโดยการถอดแรมออกมาทำความสะอาดแล้วก็ใส่กลับเข้าไปใหม่นะจากนั้นพอเครื่องเปิดติดนะคะ ให้ลูกค้าสตาร์ทนะคะ ตรงนี้แล้วก็ shutdown นะคะ เครื่องใช้งานได้ปกติแล้วนะคะ ตรงนี้เราก็ไปทำการใส่แบตเตอรี่นะคะแล้วก็ประกอบเครื่องนะคะ ตรงนี้ใส่น็อตอะไรให้เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้นะคะใช้งานได้เรียบร้อยแล้วค่ะ